สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะกำลังจะบันทึก นะคะ วิดีโอวิธีการ ดูว่าเราจะ ตอนนี้คือปันดูว่าจะบันทึกหน้าจอยังไงใน Windows 11 นะคะเขาถาม ChatGPT เขาก็บอกว่าให้กดWindows แล้วก็ตามด้วย G เนาะเมื่อกี้ก็เป็นหน้าต่าง แต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญของปอนคือ ปอนต้องการที่จะ เปลี่ยนสไลด์ใน Canva จากภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยเนาะ เขาก็บอกว่ามันมีหลากหลายวิธีเลยวิธีการที่ แต่วิธีการที่ปอนเลือกใช้ก็คือปอนจะใช้วิธีที่ 2 นี้ค่ะ แปลข้อความในสไลด์ในเนื้อหาตัวหนังสือเลยนะคะ ก็คือไปที่ Canva ค่ะ แล้วก็ ที่ตัว Canva ก็ไปเลือกที่ตัวสไลด์ที่เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่แอปค่ะ พอไปที่แอปเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้พิมพ์คำว่า translate ค่ะ สะกดอย่างนี้นะ T R A N S L A T E นะคะ translate เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมา กลุ่มแอปพลิเคชันแบบนี้เนาะ ให้ไปที่แปลภาษาค่ะ แปลภาษาก็คือเราเลือกตรงเนี้ยให้แปลเป็นภาษาไทยใช่ไหมจากภาษาอะไรก็ตามเนาะ ให้แปลเป็นภาษาไทย เราก็เลือกที่ภาษาไทย เสร็จแล้วให้มาเลือกที่ แปลภาษาในหน้าที่เท่าไหร่เนาะ ใช้กับหน้าที่เท่าไหร่บ้างปอนให้แปลทุกหน้าเลยเพราะว่าให้แปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้หมดเนาะก็เลือกติ๊กเนี่ยทุกหน้า1-20 เสร็จแล้วนะคะก็มาที่แปลภาษาค่ะ อันนี้เขาก็กำลังที่จะแปลเนาะแปลภาษา ให้ รอสักครู่นะคะ วิธีการก็คือเรารอสักครู่หนึ่ง เขาก็จะแปลค่อนข้างเร็ว แต่การแปลแบบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมีการมานั่งลบมาเนาะนั่งลบสไลด์ที่เป็นภาษาอังกฤษเหลือแต่ภาษาไทย ก็ได้ หรือถ้าเป็นคุณครูภาษาอังกฤษเนี่ย จะเก็บ สไลด์ที่เป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบว่าเป็นภาษาไทย จะแปลว่าอย่างไรก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ มาและ Thitirussaya แก่นเพชร เขียนมาผิดทุกตัวเทิน อันนี้เป็นชื่อเฉพาะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปดูซิภาษาอังกฤษนี่ Thitirussaya เขียนอย่างนี้ พอภาษาไทยปุ๊บ Thitirussaya กันเพช <laughs> อะนี่ค่ะ ภาษาอังกฤษเขาก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแปลงภาษานะคะจาก ภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยค่ะ ที่ค้างคุณครูไว้หนึ่งท่านนะคะ ลองนำไปใช้ดูค่ะ